พาไปดูนะคะกับการเตรียมความพร้อมที่จะจัดงานมหกรรมดนตรีค่ะ โดยผู้ประกอบการชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารและก็ธุรกิจบันเทิงจังหวัดยะลานะคะแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมดนตรีสุดสยาม Yala Music Festival ครั้งที่ สอง ในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมวังแก้ว โรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซนายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายวิสารจิราภาพงพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครยะลา นายอุปถัมภ์สิริชัย ประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารและธุรกิจบันเทิงจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนางสาวนวพร ชัวชมเกต ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าทททค่ะ สำนักงานนราธิวาส พลตำรวจตรีเสกสรรจุรังสฤษฎิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา และพันเอกชุติเดชชวนิชผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมดนตรีสุดสยาม Yala Music Festival ครั้งที่ สอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ สวนพิพิธภัณฑ์ผังเมืองยะลา เก้าสิบสี่ ไร่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
สำหรับมหกรรมดนตรีสุดสยาม Music Festival ครั้งที่หนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารและธุรกิจบันเทิงจังหวัดยะลาได้ร่วมจัดขึ้น มีผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะครับ มีนักท่องเที่ยวที่มาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากกว่า สองพัน คน เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดยะลา สร้างเม็ดเงินมูลค่าเกือบ สิบ ล้านบาท จึงได้ร่วมกันจัดงานสุดสยาม Yala Music Festival ต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของจังหวัดยะลา และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัด สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยว ทั้งนี้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งหลักหลังการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ก็จะนำไปสนับสนุนสมทบทุน ให้แก่มูลนิธิช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาต่อไปครับ
ค่ะ โดยปีนี้นะคะขนศิลปินชั้นนำของประเทศทั้ง หก ศิลปินค่ะ ประกอบด้วยวง โฟร์อีฟ วงค็อกเทล วงโลโมโซนิก รวมไปถึง Slot Machine ค่ะ หนุ่มกะลา และโจอี้ภูวสิทธิ์นะคะ ที่จะมารังสรรค์ประสบการณ์แห่งความสุขให้กับคนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อซื้อบัตรได้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม หรือสอบถามผ่านทาง Facebook TikTok สุดสยาม Yala Music Fest โดยเปิดจำหน่ายบัตรนะคะ ใบละ เก้าร้อยเก้าสิบ และบัตรโต๊ะ วี ไอ พี ค่ะ ราคา หกพันห้าร้อย บาทเข้าได้ สี่ ท่านค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะมารับความสุขผ่านเสียงเพลงกับชาวยะลากันค่ะ